เห็นเลขยังแม่
มันบอกมันไปจุดธูปยายยายหนูได้แล้วว่าซั่นอันนี้เลขว่าซั่น
แล้วเลขอะไรแม่
เอ้ยังก็ว่า แปด ห้าสาม
แปดห้าสาม
อืมแปดห้าสาม
จ้ะ
แปดห้า
ห้อยเองตัวนอนนั่งห้อยอยู่นี่มันผู้ใดจะมาห้อยบ่มีคนห้อย
โอ้ ห้อยกำไรกำไรแบบ
นี่กำไรกำไรของเก่า
จ้ะ กำไรของเก่าเลยแม่ อืม
ของโบราณนี่แหละ
ของโบราณของเก่าเลย
สามพันห้าร้อยปี
โอ้โห แม่ขอสัมผัสดูสักวงนะแม่ โอ้
ฮะ
ครับ
พูดพูดไปทางพูดไปทางพูด ไปทางพูด
อ่ะแม่ลอง
ตรงนี้ของอันนี้ห้องน้ำพระไปทางพูด
แม่อายุจักปีเลยนะแม่เนี่ย ฮะฮะ แปดแปด ป้าแม่อายุแปดสิบแปดยังห้อยได้แม่ลองห้อยดูสิ
โอ้
ก็อยากเบิ้งตอนห้อยนิดหนึ่งอ่ะ
ย เนาะ
โอ้คุณผู้ชมเลยแม่อายุแปดสิบแปดปีเด้อนี่ห้อย มองเห็นไหมแม่นี่
เห็นแล้วเนาะนี่หูมันคันมันมันบ่อันมันก็วิ่งปื๊ด
ป้าโถตาดี คันบ่อันเนาะ
เออคันมันอันมันก็บ่เข้า
อ้าว คือมันอันตามเหมือนเลขคือกันเดี๋ยวนี้
บ่มันแบบว่ามันไส้มันเข้าไปยัดมันนะ
อืม
ไส้เข้าไปยัดมันนะ
ครับโอ้ดูแม่
มันก็เลยอันนะตัวนี้ก็คงจะอัน
แม่อายุแปดสิบแปดปีเนอะ
โอ้ยก็ไปจะยัดมัน
แม่แม่ซื้อหยังนะแม่
ฮะ
แม่ชื่อหยังเนาะเนี่ย
สุพรรณสืบลำ
แม่สุพรรณ
จ้าจ้า
สุพรรณสุข
สุพรรณสืบลำเอาบุรีรัมย์มาเป็นนามสกุลของตัวเอง
อ๋อ ห้อยกำไรโบราณ
อืม
ห้อยเสร็จแล้วถวายหลวงพ่อแม่หรือว่า
แต่เพิ่นนั่นละของเราละเฮ็ดให้เรา
อืมเพื่อนให้เรียนให้เล่า
เฮ็ดให้เราแล้วไป
เฮ็ดให้เรา
ผู้ใดมาท่านก็
ได้บุญ
เพิ่นเพิ่นก็ เอามาห้อยให้มาห้อยให้เรา
ครับนี่แม่
มันบ่มันบ่อันนี้แบบว่า
มันเป็นเม็ดอย่างแม่เม็ดโบราณเลย
เม็ดโบราณแบบมันมันตัวอะไรมันบ่อันมันบ่คาดหรอกมันมันวิ่งตูดโลด
อืม
อันนี้ไว้ทำไมแม่เนี่ย
ไหน
ตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็กำไรออกมาห้อยกำไรด้วยเนี่ย
กำไร
อืมกำ
กำไรแขนน่ะ
ห้อยกำไร
กำไรแขนใช่ไหมแม่
กำไรแขนกำไรของแท้เลย
เออกำไรแขน
เม็ดเม็ดเล็กอย่างงี้ โอ้โหกว่า
โอ้ก็เม็ดเล็กนี่ล่ะจะเอาเม็ดใหญ่จังเด้อมันบ่มีมันแพง
อืม
กว่าจะร้อยได้นะ
มันแพงเม็ดใหญ่มันแพง
หลัก ไม่อายุ อืม
นี่เม็ดเม็ดตะโขแบบนี้แบบนี้ ว่าเม็ดเท่าไหร่เนี่ยเม็ดห้าหกร้อยคนเนี่ยเนี่ย
วันวันหนึ่งร้อยได้กี่อันแม่
ตัวนี้ก็ห้อยหลวงตา
อืม
วันหนึ่งได้จักเส้นแม่
เวลาพุ่งห้อยมือนี่
มาดูสิแม่ตาดีอายุแปดสิบแปดนะ
อืม แปดแปดใช่ไหม
แปดสิบแปดปีแล้วแม่
อ๋อแม่
ยังห้อยได้เนี่ยโอ้
เป็นยังร้อยได้ยังมองเห็น
ยังมองเห็น
ขนาดหูมันไม่เห็นกันไหมเนี่ย
ผมมองยังเห็นหูเลยแม่
อืมครับ
แน่
ยังไม่ยันทำแม่เลย
เห็น
แม่กีตาร์ดีมั้ย
คันคันตัวใดมันอั้นนะมันมันจะบ่วิ่ง
ขอให้
โอ้
มันจะบ่เข้า
อืม
มันอันมัน
เออมันมันอั้นดินใต้มันอั้นเข้าไปไง
อ๋อมันอันมันเลขตัวแม่
เนี่ยเห็นบ่ล่ะ
อันมัน
คันตัวใดมันบ่อั้นมันมันมันหูมันเปิดมันก็วิ่ง
อืม
คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
จืด ฮะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะ
ชื่อสุพรรณสืบลำเฮ็ดหยังเออชื่อหยังกูบ่ฮู้ไปเฮ็ด
แม่ แม่สุพรรณ
สุพรรณบ่แม่
หยังหยัง
แม่สุพรรณ
เออ
แม่สุพรรณสืบรำ
เพื่อเพื่อมาเท่านี้จะได้รู้จักแม่ไง
บุรีรัมย์ จ้าโอ้
ครับผมอายุ
จะได้อยากได้กำไรก็มาหาแม่นี่แหละ
เจ้าก็
ใช่ครับอายุแปดสิบแปดปีครับท่านผู้ชมดู
แม่มีกำไร
ไอ้
ร้อยร้อยกำไรได้นะครับท่านผู้ชมกำไร
แม่กำ กำไรแม่สุพรรณนะครับ
นะครับกำไรแม่สุพรรณก็ไว้ให้ญาติโยมเวลามาทำบุญนะครับ
ที่วัด
อันนี้เป็นฝีมือคุณแม่นะครับ
แล้วแต่เพิ่นผู้ใดทำหลายก็เพิ่นก็ให้ไป
อ
อ๋อ
ืมทำถวายถวายวัดเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่ทำถวายวัด
อืมสาธุสาธุกับคุณแม่ด้วยนะครับ
เพื่อคนมาสร้างวัดก็ได้กำไรไป
ครับได้ ได้บุญ
ทุกคน
วัดวัดวัดของผู้อื่นบ่แม่นวัดหลวงตานะวัดของผู้อื่นพุ่นวัด
ด้วยแม่ทำให้วัดก็ได้บุญด้วย อ๋อ อืม ที่นี่ที่นี่
เจ้าของเพิ่นอยู่เกาะแก้วพุ่นน่ะ
วัดอะไรนะแม่ วังครกใช่ไหมแม่
ฮะ
อันที่นี่วัดอะไรนะครับ
วัดครกบัง
วัดวัดวังโคก
วังครกนะครับตำบลทัพราชใช่ไหมแม่
วัดวังครก
อืมอำเภอตาพระยา
อำเภอตาพระยา
จังหวัดสระแก้วอืม
จังหวัดสระแก้ว คุณแม่ในวัยแปดสิบแปดนะครับยังร้อยกำไรได้นะครับใครที่มาทำบุญในสถานปฏิบัติธรรมวังครกนะครับก็จะได้กำไรจากคุณแม่ไปอ๋อครับ
ผู้ใดจะมา ผู้ใดล่ะสิพามา
เพื่อใดจะมาแม่เพื่อเพื่อเอฟ
ผู้ใดล่ะสิมา
เอฟ ซีเพื่อเอฟซีผ่านมา
เพื่อคนดูอยู่นะแม่เพื่อจะเขาจะมาเนาะ
ครับ ครับก็มาทำบุญได้ครับ ก็อยู่ติดเขาเนาะแม่เนาะ
เจ้าของเพิ่น อืมเจ้าของเพิ่นสิพาปฏิบัติธรรมบ่เจ้าของวัดเขาอยู่ไอ้ไอ้อารัม
อยู่ติดเขา อืม อ๋ออยู่
เมื่อวานก็ไป
อะไร
อะไรใช่ไหม
แล้วอยู่วัดขอ
อืม
ใครใครมาไม่ถูกก็สืบหานะครับ
แก้วอยู่ข้างครูบา
สถานปฏิบัติธรรมวังครกเนาะ
วังครก
มาถูกแน่นอนครับไม่ไกลจาก ตาพระยานะครับท่านผู้ชมก็เงียบสงบ
ฝันดีได้เลขไหมแม่
โอ้เด็กน้อยมันไปตาไปไอ้ไปอารันมาเมื่อวานมัน
ไอ้เลขอะไรครับ
มันให้มันมันวานไปเห็นเลขมา
โอ้โห
บักน้อยๆมันบอกบักน้อยบักปหก
อืม
เห็นเลขยังแม่
มันบอกมันไปจุดธูปยายยายหนูได้แล้วว่าซั่นอันนี้เลขว่าซั่น
อืม เลขอะไรแม่
ไอ้นั่นก็ได้ แปด ห้าสาม
แปดห้าสาม
อืมแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ครับอายุแม่แปดสิบแปด
แปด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 กับแปดห้าสาม
ครับ
อ่า
แปดห้าสามมันไปเห็นมาเด็ก
ก็ เลขแปดก็อาจจะเป็น
แปด
น้อยน่ะนะมันไปโรงเรียนมื้อนี้มันบ่มาน่ะบ้านมันอยู่ทั้งพุ
เลขสามได้นะครับ อืม
เด็กน้อยอืม
ครับเลขหน่อยเลขแปดกับเลข เลขแปดกับเลขสามคือเลขเดียวกัน
ตัวเดียวกันแปดห้าสามอืม
ตัวเดียวกันครับ ท่านผู้ชม
แปดแปดห้าสามก็ได้
แปดห้าสามจำไว้ให้ดีนะครับท่านผู้ชม
ยายผมเห็นแล้วว่าจัน
ครับ
ผมเห็นตัวเลขว่าจันว่ามันว่านะ
ครับ
มันเลยไปซื้อลอตเตอรี่บัดที่ไหนมันบ่มี
อืม
แปดห้าสามนี่มันบ่มีมันไปซื้อเอาเจ็ดห้าสามเออเอาเอาใกล้เคียงก็ยังดี
อืมเจ็ดห้าสามก็ขอให้
ก็ยังดี
ขอให้ปังๆขอให้เฮงขอให้รวย
บ่เฮาแบบว่า
ท่านผู้ชม
เฮา เฮาอาศัยดวงเด็กน้อยนะ
ครับ
จ้ะ
มันไปซื้อ มันเป็นคนบอกแต่ของนี่บ่เคยซื้อหวยหรอกขี้ข้านซื้อมันบ่ถูก
ครับผม
อาศัยดวงเล็กน้อยซอย
เออเอาสองเอาใส่ดวงผู้อื่น
จ้ะ
ซีเอวน่ะ
ฮะ
ซีเอวพุ่นน่ะใบเดียวอ่ะ
โอ
หลวง้ตาเอวหนึ่งเด็กหน่อยเอวอีเตียนเอวหนึ่งนี่เอวหนึ่งประตูสี่คนพุ่น
ซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อเลขนี่แหละแม่เจ็ด
อืม
จักมันมีหยังมาลูกบ่ได้เบิ่งว่ามันออกมันก็เอามาให้
เจ็ด อืม
ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
ครับ เป็นแนวทางให้กันเลยคุณแม่นะครับ
ก็ท่านผู้ชมครับ ก็ขอโชคจากคุณแม่ครับผม
คุณแม่แปดสิบแปดปีนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีโชคนะครับมีโชคมีลาภ
จ้าจ้าจ้ามี
คอย
จาก
โชค
มีกำไรไหมอ่ะ
คุณแม่
ไปฮะ
คอยคอยมีกำไรเด้อแม่เด้อ
แล้วก็
ทำกำไรคอยมีกำไรจ้ะ
มาก็เดี๋ยวห้อยไว้แล้วก็มาใหม่จังสิได้ตอนนี้บ่ได้ดอกเพราะเพิ่นจ่ายไปหมดแล้ว
หมดแล้วบ่แม่ แสดงว่าพลาดเลย
หลวงตาเพิ่นจ่ายไปหมดแล้วเพิ่นไปสอแก้วว่านนี่
บ่มีเรือเลยบ่แม่ กำไรสักอันบ่มีเลยแม่หมดแล้ว
บัว
<laughs> บอกเลยหมดแล้ว
แบบว่า
ครับ
เพิ่นให้เพิ่นทำบุญหมดผู้ใดมา
ครับ
เอาตังค์มาบุมา ทอดพระกงพระปลาแล้วให้หมดคือก็จะก็จะให้หมดเลย
เพิ่นสิแจกหมดเลยเนาะ
มันเหมือน นี่ร่วมสิมาห้อยเลย
โอ้อ่าขอบคุณแม่มากเด้อจ้าสาธุ
พอมันพอมันอันนี้กำลังมันได้เม็ดมาไง
จ้า
ตะกี้มันบ่มีเม็ด
อ่าให้แม่อายุยืนเด้อแม่เด้อ
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุ
เออหนูก็เหมือนกันนั่นล่ะอายุยืนเหมือนกัน
ครับเออขอให้ถูกเลขถูกหวยเหมือนกันเด้อแม่เด้อสาธุครับผม
จ้า